ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไพรสังฆาตตอนที่สี่ ประพันธ์โดยเตอร์แก่งคอย พวกมันคงจะไม่กล้ามาอีกแล้ว เสียงของพรานสีทาบอกผมออกมา ก่อนที่จะสั่งให้พวกผมเข้าไปนอนหลับพักผ่อนเอาแรงกัน ผมและเพื่อนต่างหามุมนอนพักผ่อนด้วยความเหนื่อยล้า ควันของดินปืนยังคงลอยเข้ามาแตะจมูก และยังไม่ได้จางหายไปแต่อย่างใด หากในวันพรุ่งนี้กลุ่มของพวกผมจะต้องพบเจอเหตุการณ์พวกนี้ ทั้งผมและเพื่อนก็น่าจะแย่กันอย่างแน่นอน เพราะกระสุนที่นำติดตัวกันมา ผมและเพื่อนได้ใช้ยิงกันไปหมดแล้ว คงจะมีแต่ปืนของพรานใหญ่เท่านั้น ที่น่าจะพอป้องกันภัยให้กับพวกผมได้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่เริ่มจะย่ำแย่ลงตามลำดับ ทั้งเสบียงและกระสุนที่จะป้องกันตัว เริ่มที่จะไม่มีติดตัวกันแล้ว จุดหมายปลายทางที่จะกลับกัน ก็ยังคงไม่มีวี่แววที่จะได้กลับกันไปได้เลย คำถามที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของผมในเวลานี้ นั่นก็คือ นี่ผมและเพื่อนจะต้องมาหลงทางในป่ากันจริงๆหรือนี่ วันเวลาในป่าอาถรรพ์ในเขตภาคกลาง ได้เดินผ่านกลุ่มพวกผมไปเรื่อยๆ ตาสีทาเริ่มออกหาเสบียงเท่าที่จะหาได้ เพื่อนำมาประกอบอาหาร ให้กลุ่มของพวกผมพอที่จะมีเรี่ยวแรง ต่อสู้กับการเดินทาง เพราะเหตุการณ์ได้แย่ลงไปตามลำดับ อย่างที่ได้บอกไปในข้างต้น ข้ามมายังด้านของกลุ่มพี่มานะ ที่ในเวลานี้เริ่มออกเดินทาง ตามหากลุ่มของพวกผมอีกครั้ง และในเวลาไม่นานมากนัก เสียงของปืนก็ดังขึ้นมาจนกึกก้องป่าอีกครั้ง เสียงของปืนที่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างไม่ขาดสาย ด้วยเหตุที่กลุ่มของพี่มานะ ได้เกิดปะทะกับพวกลูกน้องของเสี่ยแดงเข้าให้แล้ว เสียงปืนของทั้งสองฝ่ายต่างดังออกมาอย่างไม่ขาดสาย ทั้งเสียงปืนของทางราชการ และเสียงปืนของอาวุธสงคราม ที่กลุ่มของลูกน้องเสี่ยแดงได้ใช้มัน ถล่มกลุ่มของพี่มานะ จนในที่สุด ทางฝ่ายของพี่มานะ ที่มีคนจากส่วนกลางมาช่วยรวมๆสิบคน ก็สามารถที่จะขับไล่พวกมอดไม้ ให้ถอยร่นหนีกันไปคนละทิศละทาง แต่นั่นก็เป็นเพียงการขับไล่ ให้พวกมันถอยไปเพียงเท่านั้น อีกไม่ช้าไม่นาน พวกมันก็คงจะเข้ามาหาผลประโยชน์ในป่าแห่งนี้ใหม่อีกรอบอย่างแน่นอน กลุ่มของพี่มานะเริ่มสำรวจจุดที่พึงยึดคืนได้มา เพื่อที่จะหาร่องรอยของคนที่หายไป แต่ในที่สุด ก็ยังคงไม่พบวี่แววและร่องรอยของพวกผม และในเวลาวันนี้ ก็เหมือนจะหมดลงไปอีกวัน แสงของพระอาทิตย์ได้เริ่มที่จางหายและลาลับฟ้าไปแล้ว ทั้งกลุ่มของพวกผมและกลุ่มของพี่มานะ จึงเริ่มหาที่พักแรมกัน ก่อนที่จะเริ่มออกตามหากันใหม่ ในวันพรุ่งนี้เช้า แสงของพระอาทิตย์ได้ลาลับฟ้าไปอย่างช้าๆ กลุ่มของพี่มานะ เริ่มก่อกองไฟขนาดใหญ่ เพื่อให้มีแสงสว่างในยามค่ำคืน และเริ่มหุงหาอาหารกินกัน ไม่ได้ต่างอะไรจากกลุ่มของพวกผม สิ่งที่แตกต่างกันไป ก็คงจะมีแค่เสบียงอาหารเพียงเท่านั้น วิชัย หนึ่งในคนของส่วนกลางที่ได้ถูกส่งตัวมา เพื่อให้มาตามหาตัวกลุ่มของพวกผม เริ่มนำเหล้าแดงออกมา เพื่อให้ทุกๆคนได้กินคลายเหนื่อยกัน พี่มานะ สักแก้วก่อนครับ เสียงของวิชัยบอกพี่มานะออกมา ก่อนจะยื่นแก้วเหล้าขนาดเล็กส่งให้ ขอบคุณนะ เสียงของพี่มานะบอกวิชัยออกมา พร้อมกับการสนทนากันหน้ากองไฟ ทั้งพี่มานะและวิชัย หนุ่มรุ่นน้องและชายสูงวัยอีกหนึ่งคน ต่างเริ่มสนทนาและวางแผน ถึงการออกตามหากลุ่มของพวกผม ซึ่งหากมองผิวเผิน มันก็ไม่น่าที่จะผิดปกติอะไร แต่สิ่งที่ผิดปกติไปนั่นก็คือ ชายสูงวัยอีกคนนั่นเอง ชายคนนั้นเริ่มทำการวางแผนและวางแนวทางในการออกต่อตาม คนที่สูญหายไปในป่า ด้วยความชำนาญจนทุกๆคน ต่างลงความเห็นว่าจะทำแผนการที่ชายสูงวัยคนนี้ ได้วางแผนการเดินทางไว้ให้ เพราะมันเป็นหนทางที่ค่อนข้างสะดวก และง่ายดายต่อการออกติดตามผู้สูญหายไปในป่า สิ้นสุดการสนทนาเรื่องงานกัน พี่มานะก็เอ่ยปากขอบคุณ ชายสูงวัยคนนั้นออกมา ด้วยถ้อยคำที่ดุจะเหมือนสนิทสนมกันเป็นพิเศษ ขอบใจมากนะ พี่สีทา เอาเป็นว่าพวกนี้ พวกเราก็ออกเดินทางตามหาคนที่หายไป ตามนี้ก็แล้วกัน อย่างที่พี่วางแผนก็ง่ายดีเหมือนกันละ เสียงของพี่มานะพูดออกมา และแล้วสิ่งที่มันผิดปกติไปจากหลักความเป็นจริงก็ได้เกิดขึ้น เหตุไฉนตาสีทาถึงได้มีอยู่สองคน ทั้งคนที่อยู่ในกลุ่มของพวกผมและกลุ่มของพี่มานะ โดยที่ทั้งสองกลุ่มต่างไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตัวของพานสีทาเองทำไมถึงได้มีถึงสองคน โดยที่ต่างคนต่างฝ่ายก็ไม่สามารถที่จะรู้เรื่องราวที่แปลกประหลาดกันได้เลย เวลาในป่าแถบภาคกลางผ่านไปอย่างช้าๆ ภายใต้รัตติกาลที่มืดมิดและหนาวเย็น จนในที่สุดเสียงของมัจจุราชก็ได้ดังขึ้นมา ท่ามกลางความตกใจของคนในกลุ่มพี่มณะ เสียงปืนของตาสีทาดังขึ้นมาในยามวิกาลอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย กลุ่มคนที่เหลือต่างพากันแตกตื่น จนต้องรีบวิ่งไปดูต้นตอของเสียง แสงของไฟฉายหลายกระบอกได้ไปปะทะกับร่างอะไรบางร่าง ที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ร่างอสุรกายตัวขนาดเท่าคน แต่รูปลักษณ์ของมันนั้นไม่ได้แตกต่างจากค้างคาวเลย หลายคนต่างพากันตกใจ เพราะพวกมันมีอยู่จำนวนหลายตัว ทั้งที่ยืนอยู่เบื้องหน้า และยังคงมีบางตัว บินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้าที่มืดมิด เสียงคำเตือนที่ร้องดังออกมา จนทุกๆคนต้องทำตามเสียงที่ร้องบอกของตาสีทา ยิง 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 นาย ยิงมันเลย เสียงของพรานใหญ่ตะโกนบอกทุกๆคนออกมา ก่อนที่ร่างของไอ้มนุษย์ค้างคาวเหล่านั้น มันจะเริ่มบินเข้ามาโจมตีผู้คนที่เหลือ เสียงของปืนหลายชนิดหลายกระบอก ต่างแผ่เสียงออกมาแข่งขันกัน จนกึกก้องไปทั่วทั้งป่า หลายคนต่างถูกอสุรกายค้างคาวในตำนานเล่นงานกัน จนบางคนเริ่มที่จะเสียชีวิต ด้วยเพราะถูกคมเขี้ยวอันแหลมคม กัดไปที่ต้นคอ จนหลอดลมขาดในทันที บางคนในกลุ่ม ถูกพวกมันจับตัวและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และปล่อยให้ร่วงลงมาจนนอนตายคาที่ และในที่สุด ผู้ที่รอดชีวิตในเวลานี้ คงจะมีแต่สามสหาย ที่ร่วมกันยิงต่อสู้กับอสุรกายร้าย จนหลังพิงฝา ทั้งตาสีทา พนะและวิชัย ผู้รอดชีวิตในเวลานี้ ต่างประเคนกระสุนใส่ปีศาจกันอย่างบ้าระห่ำ แต่จนแล้วจนรอด คมกระสุนชนิดต่างๆ ก็เหมือนที่จะไม่ระคายเคืองผิว พวกปีศาจมนุษย์ค้างคาวพวกนี้เลย จนในที่สุด ทุกๆคนต่างก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอด ซึ่งมันก็เป็นเพียงหนทางเดียว ที่จะพอมีชีวิตกันต่อไปได้ ทุกๆคนต่างวิ่งตามหลังตาสีทาโดยไม่สนใจ ว่าในเวลานี้จะเหยียบย่ำอะไรลงไปบ้าง หากชักช้าไปกว่านี้คงจะไม่มีใครที่จะมีลมหายใจอยู่อย่างแน่นอน เสียงของตาสีทาร้องตะโกนฝ่าความมืดออกมาอย่างเสียงดัง วิ่งวิ่งครับนายวิ่งตามหลังผมมาครับวิ่งครับ เสียงของพรานใหญ่แหกปากร้องออกมาอย่างไม่หยุดก่อนที่สองคนที่เหลือทั้งพี่มานะและวิชัยก็ต่างใส่เกียร์หน้าวิ่งตามกันไปแบบไม่เหลียวหลังกลับมาดู จนในที่สุดเวลาได้ผ่านไปเกือบชั่วโมงทุกๆคนที่รอดชีวิตก็ยังคงกึ่งเดินกึ่งวิ่งเพื่อรักษาเอาชีวิตรอดจากอสุรกายจนในที่สุดตาสีทาก็มาล้มลงนอนที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้วยเหตุที่แกเองพาทุกๆคนวิ่งหนีจนขานั้นแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงยืนได้อีกต่อไป มันไม่น่าตามมาทันแล้วล่ะนาย เสียงของตาสีทาพูดออกมาอย่างกระหืดกระหอบ พร้อมกับพี่มานะและวิชัยก็ได้ล้มตัวนอนแผ่ราบไปกับพื้นเช่นกัน หลังจากที่รอดชีวิตจากอสุรกายมนุษย์ค้างคาวกันมาได้ ตาสีทาจึงพาทุกๆคน ให้มานอนหลบในซอกไม้ขนาดใหญ่ เพราะในตอนนี้ มันคงจะไม่มีที่ปลอดภัยดีที่สุดเท่ากับซอกไม้ซอกนี้อีกแล้ว สิ่งที่พอจะทำกันได้ในเวลานี้ก็คงได้แค่เพียง รอให้ถึงรุ่งอรุณเช้ากันแค่นั้น ข้ามมายังด้านของพวกผม เวลาของรุ่งอรุณวันใหม่ ก็ได้ผ่านเข้ามาอย่างช้าๆ ความหวังที่จะได้กลับที่พักกันมันก็ลางเลือนลงไปในทุกๆวินาที เหมือนกับเรี่ยวแรงของพวกผมก็เช่นกัน พวกผมทั้งสามคนตาสีทาผมและสุชาติต่างเริ่มอ่อนแรงและเมื่อยล้ากันอย่างเห็นได้ชัด เพราะร่างกายเริ่มที่จะขาดสารอาหารและตามตัวของพวกมัน มันก็มีแต่ร่องรอยของเหลือบและยุงกัดตามร่างกายกันไปหมด เสียงบ่นพึมพำของผมดังออกมา นี่ชาวบ้านเขาไปไหนกันหมดนะ ทำไมถึงไม่มีคนเลยสักคน เสียงของผมบ่นออกมาพร้อมกับสายตาที่จับจ้องมองไปรอบๆหมู่บ้านที่ร้างไป ฉับพลันหมาไอ้ดำมันก็ส่งสัญญาณอะไรออกมาจนพวกผมต้องหาอาวุธมาไว้ข้างๆกาย หมาไอ้ดำมันเห่าออกมาอย่างเสียงดัง พร้อมกับการปรากฏร่างของชายสามสี่คนที่มีอาวุธกันครบมือ เฮ้ยมาทำอะไรกัน เสียงของชายร่างสูงใหญ่ถือปืนและเล็งชี้มาทางพวกผม พร้อมกับผมที่ถือมีดสนามและพูดบอกพวกมันออกมาพวกผมหลงทางครับช่วยผมด้วยอย่ายิงพวกผมนะครับ เสียงของผมบอกชายแปลกหน้าออกมา พร้อมกับพวกเขาที่ลดปืนที่เล็งจ่อหน้าพวกผมลง อ้าวหรือพวกคุณไม่น่ามาที่นี่เลย เสียงของชายอีกคนหนึ่งบอกออกมา พร้อมกับการพูดต่อไป เดี๋ยวพวกผมจะพาคุณไปจากที่นี่กันก่อน ที่นี่คุยกันไม่สะดวกและอันตรายมาก เดี๋ยวพวกคุณรีบตามพวกผมไปอีกหมู่บ้านดีกว่า ให้หมามันเงียบเสียงด้วยนะ เสียงของชายคนนั้นบอกพวกผม พร้อมกับรอยยิ้มของพวกผมที่แสดงอาการดีใจกันออกมาอย่างเห็นได้ชัด ราวกับสวรรค์ได้มาโปรดพวกผม รอดตายกันเสียที หลังจากที่ต้องรอนแรมกันมาเป็นอาทิตย์ ไม่นานมากนัก ตาสีทาก็ทำให้หมาไอ้ดำเงียบเสียงลง และพวกผมก็เริ่มเดินตาม กลุ่มของชายแปลกหน้ากันไปทันที ความโชคดีได้เข้ามาหาพวกผมแล้ว ชาวบ้านพวกนี้คงจะพอชี้ทางกลับไปศูนย์ให้กับพวกผมได้อย่างแน่นอน ท่ามกลางอารมณ์ที่สุดแสนจะดีใจ ระหว่างผมและเพื่อนมันช่างแตกต่างจากตาสีทาพานใหญ่ ในเวลานี้อย่างสิ้นเชิง เพราะจากเท่าที่ดู สีหน้าและแววตาของพานใหญ่ในเวลานี้ แกเองกลับไม่แสดงอาการบ่งบอกถึงความดีใจออกมาแต่เพียงน้อย แต่ในทางกลับกัน แกเองกลับมีสีหน้าและแววตากังวลขึ้นมาเสียอย่างไรชอบกล เวลาผ่านไปไม่นาน กลุ่มของชายฉกรรจ์แปลกหน้า ก็ได้พาพวกผมมายังหมู่บ้าน ที่ตั้งอยู่ใจกลางหุบเขา จากสายตาที่ผมสังเกตเห็น ผมเดาได้เลยว่ากลุ่มของพวกผมนั้น น่าจะหลงป่ากันมาไกลพอสมควร เพราะดูจากทำเลที่ตั้งของหมู่บ้านนี้แล้ว มันน่าจะเป็นเขตของจังหวัดลพบุรี หรือพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาอย่างแน่นอน ภายใต้สถานการณ์ที่เริ่มจะดีขึ้น ชายแปลกหน้าทั้ง สามสี่ คน ต่างพาพวกผมมายังบ้านพักหลังหนึ่ง ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ และเป็นบ้านไม้ที่ยังคงมีความแข็งแรงและงดงามอยู่ไม่น้อย เพราะจากเท่าที่สังเกตตัวบ้าน ชาวบ้านทั่วๆไป ก็ไม่น่าจะมีบ้านที่ดูสวยงามได้ถึงเพียงนี้ รอดแล้วเรา เสียงของผมบ่นออกมาในใจ ซึ่งสุชาติเพื่อนของผมก็คงจะนึกดีใจ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากผมมากนัก ฝากติดตามไพรสังฆาตในตอนต่อไปด้วยนะครับ